สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะกล่องอีกครั้งนะครับผมตามที่สัญญาไว้อาทิตย์ที่แล้วนะฮะอาทิตย์นี้เราก็จะมาแกะโดรนนะฮะจริงๆถ่ายต่อกันเลยนะฮะแต่เว้นไว้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะครับเพราะเราเจอกันทุกวันพฤหัสนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครับจะมาแกะโดรนอีกตัวหนึ่งที่ออกมาตั้งแต่กลางปี 2016 แล้วนะครับแล้วก็มีการขายในไทยขายกันดีมากเลยนะครับผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงขายดีนะเพราะผมเพิ่งมาเล่นโดรนเมื่อปลายปีที่แล้วถูกไหม ก็เลยไปหามาดูครับผมนี่ฮะ ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ WL Toy Q222 Spaceship ครับเป็นตัวที่มีระบบรักษาระดับ แบบกดมืออ้าวงงดิรักษาระดับแบบกดมือเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับเข้ามาดูใกล้ๆกันเลย ครับเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Q222 Spaceship นะฮะน่าจะมีอะไรให้พูดถึงมันเยอะเลยนะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วเรามี2ตัวใช่ป่ะก็เลยพูดเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวลาหมดนะฮะดูรูปร่างภายนอกก่อนแล้วกันครับตัวนี้ครับจะมีทั้งหมด3รุ่นนะครับผมก็คือ Q222 ธรรมดาเลยไม่มีกล้องนะครับแล้วก็จะมี Q222G ซึ่งเป็น FPV นะครับผม 5.8G นะครับผมแล้วก็จะมี Q222K ครับผมเป็น Wi-Fi FPV นะครับใช้มือถือในการดูกล้องนั่นเองนะครับผมกล้องเขาบอกว่าเป็น 720p นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า 720p จริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับตัวนี้ครับ จะมี barometer set high นะครับผมก็คือระบบรักษาระดับแบบกดมือนั่นเองนะครับปกติจะมีรักษาระดับก็รักษาระดับไปเลยใช่ไหมแต่นี่เป็นแบบกดมือนะครับผมแล้วก็ระบบวิทยุก็เป็น 2.4 เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวที่มีจอมาด้วยเนี่ยจะเป็น 5.8G วิดีโอนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีแล้วพูดทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็น HD Camera ครับผมมีระบบกลับบ้านอัตโนมัติซึ่งผมไม่เชื่อนะครับว่ามันใช้งานแล้วมันก็คงจะเหมือนกับตัวอื่นที่เหมือนกับแค่บินย้อนสัญญาณมานะครับแต่ว่า เชื่อไม่ค่อยได้ครับทุกตัวนะครับผมที่เป็นโดรนจีนหลักพันนะครับระบบ Automatic Return นี่ อย่าไปเชื่อมันเลยดีกว่านะครับผมตัดไปมีเหมือนไม่มีนะครับไม่ต้องไปใช้มันนะครับไม่ปลอดภัยยกเว้นจะเป็นตัวที่มี GPS อันนั้นอ่ะโอเคนะครับCF Mode ก็น่าจะเป็นเหมือน Headless Mode มั้งดูจากสัญลักษณ์แล้วนะครับผมแล้วก็ First Person View ก็คือระบบดูจอนะครับดูกล้องผ่านจอนั่นเองนะครับ นี่ตัวโดรนนะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวเราต้องดูข้างในนะฮะว่าเป็นยังไงเนี่ยมันจะมีแบบถ้าเป็น FPV มันจะเป็นแบบนี้ไงรู้สึกจะมี2สีครับสีแดงกับสีดำตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสีดำนะมีระบบไจโร6แกนครับผมแล้วก็ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วแหละ เนี่ย <coughs> โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ ชึบนั่นขึ้นมาหน้าสีแดงจริงๆด้วยครับ Q222 ครับผม เฮ้ยอันไหนด้านหน้าวะดูจากกล้องแล้วอ๋ออันนี้ด้านหน้าครับผมเหมือนด้านหลังเลยนะเหมือนที่ใส่แบตมันควรจะอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ push อะไรคือ push อ๋อเปิดนี่อ๋อใส่แบตได้อย่างนี้อ๋อโอเคแต่ที่ใส่แบตอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวด้านหน้านะครับโอเคมีที่จับให้นะครับกระทัดรัดดีนะครับผม มีใบพัดให้2อันนะครับ2ชุดนะครับก็คือชุดที่ติดอยู่กับชุดสำรองนะครับมีแบตเตอรี่ชึบ ทำไมผมถึงไม่แกะออกมาล่ะโอเค ชึบ ผมเกลียดมากเลยนะไอ้พวกคนที่แบบแปะอย่างนี้มานะครับ เป็นแบต 3.7 โวลต์ 730 มิลลิแอมนะครับเมื่อกี้มันเขียนบนหน้ากล่องว่า 1,000 มิลลิแอมน่าจะเป็นตัว FPV นะที่เป็น 1,000 มิลลิแอมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เป็น 3.7 โวลต์ 730 มิลลิแอม per hour นะครับผม นี่ก็เป็นจอยครับ ด้วยการที่มันเป็น barometer set high นะครับหรือว่าระบบรักษาระดับแบบกดมือนะครับฉะนั้นไอ้นี่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไม่รักษาระดับนั่นเองนะครับผมไม่ย้อนกลับเห็นไหมมีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเปิดปิดนะฮะแต่ว่ารีโมทดูสวยมากเลยนะครับผมดูพรีเมียมมากนะครับ ใช้แบต6ก้อน <laughs> โหดมากเลยครับผมดูข้างในครับมีอะไรให้อีกนี่ครับมีที่ชาร์จแบตนะครับผม นี่เสียบปลั๊กเลยนะฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ยอ๋อ ที่จับมือถือนะครับกับ ตัวกันใบซึ่งผมไม่ออกมาแล้วกันนะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมปกติเนี่ยมีกล้องไปก็เท่านั้นนะฮะผมแทบจะไม่ได้ใช้กล้องเลยนะครับ แต่ของ WL Toy นี่หลังๆผมเห็นว่าเขาดีหลายรุ่นนะอย่างรุ่นตัวนั้นนะที่ผมวางไว้ที่พื้นครับ 303A นั่นก็เป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะครับผม ก็มีจอนะครับแล้วก็มีไจโร1แกนด้วยนะครับอันนี้จะมีอ c เซสซอรี่ด้วยนะครับผมเห็นอยู่ที่ร้านเพื่อนผมเขาขายนะครับมีแบบยิงน้ำได้อะไรพวกนี้ด้วยนะฮาดีเหมือนกันนะฮะ มีแบตเตอรี่ charging เนี่ยครับเนี่ยฮะจะเป็นระบบสอนระบบ barometer set high นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับเอาละ เดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จแล้วไปลองกันข้างนอกดีกว่าครับว่าเป็นไง ครับเรามาดูตัวรีโมทกันดีกว่านะครับมันจะมีหลายปุ่มมากเลยเห็นไหมเวลาเรา turn on remote นะครับ อันนี้ผมยังไม่เปิดตัวโดรนนะไม่ต้องกังวลนะก็จะเห็นว่ามีจอแสดงผลด้วยนะครับผมนี่เจ๋งมากเลยปุ่มนี้ครับก็เป็น speed ระดับ1นะครับ 40% 60% 80% แล้วก็ speed แบบ 100% นะครับผมอันนี้เปิดปิดไฟนะครับอันนี้คือ 100% นะครับเปิดปิดไฟครับผมแล้วก็จะมีอันนี้คือโหมด set high ครับคือกดลงไปทีนึงมันก็จะ set high ให้เรานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโหมดนี้ นี่กดค้างไว้ครับ2วิจะเป็นโหมด Headless นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดกดค้างไว้อีกทีแล้วดังแบบเมื่อกี้เนี่ยก็คือปิดโหมด Headless นะครับปกติตรงนี้ก็คือโหมดกล้องครับถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็คือถ่ายรูปเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัว Wi-Fi ใช้ได้ไหมปกติจะใช้ได้ตัว FPV นะครับแล้วก็นี่ครับคือโหมดตีลังกาครับผม นี่จะดังนี้พอหักปุ๊บมันก็ตีลังกาตามเราสั่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับอย่าลืมนะครับผมว่าข้างหน้าของโดรนมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วผมหาปุ่มเปิดไม่เจอผมก็เลยคิดว่าการต่อแบตเนี่ยก็คือการเปิดโดรนนะครับงั้นผมต่อแบตก่อนชึบต่อโดยหันไปทางนี้อย่าลืมครับเวลาการเปิดโดรนแต่ละครั้งนะครับเราควรจะเปิดในที่เรียบนะครับผม แล้วให้มัน บูตเสร็จก่อนนะครับชึบ โอเคกระพริบละ ไฟหลังกระพริบละ เปิด นี่ชึบ ค้างแล้วน่าจะได้แล้วแหละ คราวนี้มันบูตเสร็จแล้วไฟค้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดให้เรียบร้อยนี่ครับไฟหลังครับไฟหลังสีเขียวไฟหน้าสีแดงนะครับ วางงี้ฮะ อ่ะเรามา ต่อ Wi-Fi ของตัวมันกันครับ ก่อนอื่นต้องของโอเคติดแล้วติดแล้ว ต่อ Wi-Fi นะครับผมไปที่ Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi UFO นะครับ ปึ๊บลมแรงมากเลยนะถ้าเสียงลมดังต้องขออภัยด้วยนะครับเสร็จแล้วเราจะใช้แอปที่มีชื่อว่า WLUFO ครับผม นี่นะครับ ชึบ Preview Auto File ชึบ กด Play ครับ ติดไหม ยังไม่ติดนะครับยังไม่เจอครับเช็คที ติดแล้วครับผมใจร้อนเองนะครับเมื่อกี้โทษที <laughs> เอาใหม่เลย นะฮะ โอเคติดแล้วมันโหลดช้านิดนึงครับ ได้แล้วครับตอนนี้เห็นภาพแล้วไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมผมกดอัดไว้เลยแล้วกันนะครับผม เชฟกดอัดแล้วกดปิดไปทีนึงนะครับให้ข้อมูลมันเซฟโอเค เราลองบินแบบโหมดไม่รักษาระดับดูก่อนครับ โหแรงมากเลยนะครับ ดูฮะ โอ้โห แล้วก็นิ่งอยู่แล้วนะครับผมดูครับ ไม่ต้องจับอันขวาครับนิ่งมากพอสมควรเลยเหมือนกัน นี่โหมด 40% เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองระบบ set high กันดูนะครับ กดอันขวาอันนึงนะครับผม คราวนี้โดรนมันจะ เซตระดับของมันไว้นะครับผม เหมือนมีการรักษาระดับเลยไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมผมเอามาใกล้ๆหน่อยแล้วกัน เชิบเห็นไหมเนี่ยรักษาระดับเองเลยครับไม่ต้องใช้มือขวาเลยแล้วก็เหมือนกันเลยก็คือลงก็คือลงครับ แล้วมันจะ cancel การรักษาระดับหรือเปล่าไม่นะครับ เนี่ยรักษาระดับไว้ครับ ก็คือนี่ครับคือการรักษาระดับแบบกดนะครับผม 40% ครับ ผมก็จะอัดไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นขวาล่างให้แล้วกันนะฮะ ขวาล่างกับซ้ายล่างครับ 60% ครับ ปึ๊บ โอ้โห แรงมากเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห นี่ต้านลมกลับมานะครับผม ปึ๊บ โอ้โห 80% ครับ ว้าว ไปได้ไกลลิฟต์เลยนะฮะ ปึ๊บ ปรับระดับลงมาหน่อย นี่ยังอยู่ในโหมดรักษาระดับเองอยู่นะครับ ผม cancel โหมดรักษาระดับก่อน ปึ๊บ กดทีนึง นี่ ก็จะเป็นแบบโดนแบบไม่รักษาระดับแล้ว ว้าว บินได้เท่มาก ลอง 100% ดูครับ เดี๋ยวรักษาระดับกันนะ จะได้ปรับได้ง่ายๆ ปึ๊บ 100% นะครับ อันนี้เปิดปิดไฟ 100% แล้วครับ ดูครับ ฉิวเลยครับ โอ้ย เกือบครับ มีเสียวที่ทุกคลิปครับผม คือ ว้าว 100% ครับ เร็วมากเลย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ว้า เมื่อกี้คือการปิดโหมดรักษาระดับของผมนะครับ ปึ๊บ อันนี้แบบไม่รักษาระดับนะฮะ ตีลังกาหน่อย ว้าว โคตรเท่ เจ๋งมากครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลอง Headless Mode กันดูนะครับผม ปึ๊บ กดรักษาระดับไว้ก่อนนะ ล็อกระดับแล้ว โอเค ล็อกระดับแล้ว Headless Mode นะครับ ก็จะส่งเสียงนี้นะครับ หันยังไงก็จะไปโหลด Headless Mode นะฮะ โอ้แล้วนี่สู้ลมได้ดีมากเลยนะ นี่ลมแรงมากเลยเนี่ย ตอนนี้ ที่โรงงานนะครับผม เนี่ยฮะ จะหมุนทางไหนก็ Headless Mode ครับผม เดี๋ยวผมเซฟไฟล์นี้ไว้ก่อนนะ ปึ๊บ โอ้หมุนได้ครับ ว้า เท่มาก ปึ๊บ ว้าเท่สุดๆเลยครับ ลอง landing ดูครับ ผมจะไม่ลอง auto return นะครับ เพราะผมไม่เชื่อเรื่อง auto return อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ลองให้เสียเวลาเลยฮะ ปึ๊บ landing ครับ <laughs> ไม่นุ่มนวลเท่าไหร่นะฮะ แต่ถือว่าเจ๋งมากเหมือนกัน เดี๋ยวไปบินเล่นกันดีกว่าครับ
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting. Move along to the song singing in your soul. Feel the beat, clap your hands, let Take control, all you need, all you want, are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa, walk through life and move ahead to your destination. Shine so bright, be the light of a new creation. If the world is a stage, better start the show. 7, 8, 9, 10, ready, set, let's go. Turn it on, turn it up. Are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better. Feel the sun upon your shoulders. I find the strength to make you bolder. Yeah, and let each moment take you higher and higher and higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. Well, every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever, just keep it together, 'cause it keeps getting better.
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าตัว Q222 ของ WL Toy กันหน่อยดีกว่าครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันบินสนุกขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ตอนที่บินเล่นดูนะครับ เรียกได้ว่า เจ๋งอะ คือประทับใจมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ สีแดงก็สวยนะ สีดำผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน น่าจะสวยพอๆกันแหละนะครับ แต่ตัวนี้นี่ก็เรียกได้ว่า โอเคมากแต่กล้องครับไม่ใช่ 720p นะครับ กล้องเป็น 480p นะครับผมความชัดอยู่ที่ 300,000 พิกเซลนะครับ เหมือน DM006 DM009 นะครับ TK 110 2 ตัวนั้นยังไม่ได้รีวิว แต่เอามาเล่นแล้วมันมากเหมือนกันอีก 2 ตัวนะครับ ผมไว้จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ครับก็ถือว่าบินได้นานด้วยนะครับ ผมประมาณ 8 นาทีนะสำหรับแบต 730 มิลลิแอมอย่างนี้นะฮะ per hour นะฮะ แล้วก็ ภาพที่ดูจากมือถือก็ถือว่าไม่ค่อยกระตุกนะชัดนะถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆบางตัวจะรู้สึกว่ามันกระตุกบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าชัดพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ กล้องเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือกล้องมันกดไปหน่อยครับเพื่อนๆเห็นไหมพอกล้องมันกดอย่างเงี้ยมันก็แบบภาพมันมุมต่ำอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนกับตัว W606 นะครับที่มันมีปัญหาตรงนั้นนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่เนี่ย ถือว่าเราไม่ได้เอาไว้ถ่ายรูปอ่ะมันเหมือนเอาไว้บินเล่นอ่ะดูด้วยฟังก์ชันที่เขาให้มาด้วยดูหน้าจอครับด้วยอะไรที่เขาให้มามันเหมือนเป็นโดรนที่บินแบบบินเอาสนุกครับบินเป็นของเล่นเลยจริงๆครับ แล้วก็คุ้มด้วยนะเพราะราคานี้ก็ประมาณ 2,000 มั้งรวมส่งแล้วนะครับรวมส่งเคอรี่แล้วนะฮะก็ถือว่า ไม่แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับระดับนี้นะเพราะเกรดคุณภาพผมก็คิดว่าเจ๋งมากนะครับเจ๋งกว่า DM006 อีกแล้วไม่คิดว่าจะมีวันนี้ที่ผมพูดคำนี้นะครับแต่โดรนตัวนี้บินสนุกกว่า DM006 จริงๆครับผมยอมรับเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาดูเจ้าตัว Q222 แล้วก็ได้ฟังสิ่งที่ผมคิดแล้วนะครับเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงครับกับเจ้าตัวนี้ฮะเพื่อนๆดูแล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะบินสนุกกว่า DM006 หรือเปล่านะครับผมลองโหวตดูว่าระหว่างตัวนี้กับ DM006 เนี่ยเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับใครยังไม่เคยดูรีวิว DM006 ก็ดูได้ทางขวาบนนะครับของฟังก์ชันการ์ดนั่นเองแล้วจะมีโพลถามให้เลือกระหว่างตัวนี้กับ DM006 ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันหรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับคอมเมนต์บอกไว้ก็ดีนะครับผมแล้วก็ลองดูว่าเพื่อนๆชอบตัวนี้เพราะอะไรหรือไม่ชอบมันเพราะอะไรนะครับจะได้แบ่งปันความรู้สึกกันเนาะสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนอาทิตย์หน้าจะมาแกะอะไรยังนึกไม่ออกนะครับยังไม่บอกแล้วกันรอดูครับแล้ววันนี้ขอไปแล้วครับบ๊ายบาย
And higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day. And everything's going your way. And you want to make it last forever. Well, every day's a new day.